เซนครับ Official
ไหนไม้ร้านไหนนะที่มึงให้กูมาทำงานเนี่ย
ร้านร้านร้านนะและซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายขวาโอ้ยพี่
อุ้ยอุ้ย ขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
ขวาเลยเลยเลยอ่ะตรงนั้นแหละน่ะเห็นลานจอดรถไหม
ร้านนี้เหรอ
น่ะ มาใช
อันนี้มันร้านอันนี้นี่ไอ
่ ร้านอะไร
ร้านอากงที่ขายเป็นที่เมียแกเปิดร้านห้องเช่าไม่ใช่เหรอ เปิดห้องเช่าอะ
ก็ใช่
แล้วมึงไปรู้จักได้ไงเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเห็นแกเดินผ่านๆแถวนั้น
มึงก็ถามเลยว่าหนูทำงานได้ไหมเหรอ
ก็ถามว่าแถวมีงานอะไรแนะนำให้ไหมเขาก็แนะนำร้านตัวเอง
ไม่โอ้โหโหมึงแต่งชุดนี้มาขายรถเหรอกูนึกว่า PR ไอสัตว์
อืมก็ อะอะไรคือ PR น่ะ
โอ้ยบ้านนอกพี่เมียโปมั้งไอ้เหี้ย
<laughs> ดีใจ
พี่เมียโปมั้งอากงครับ
อืมแป๊บนึงหนูเอาเครื่องดูดฝุ่นตีหัวอากงให้
เดี๋ยวแก่ๆแล้วอย่าไปทำแกให้แกนอนเถอะ
อ๋อ
โอ้โอ้อาเอออาเอ
ยัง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 
อพวกลื้อทางรายการ
อ๋อเปล่าครับผมไม่ได้ทำครับมันคนเดียวครับ
เปล่าค่ะกง ไม่ค่ะไม่
อ่า อ่าอ่า
เอออากงสวัสดีครับผมกับ
อ่า อ่าเออเดี๋ยว
น้องผมมันรู้จักอากงที่ไปคุยกันว่าจะทำงานนะครับอากง
อ๋ออ๋อไอ้เหล็กคนเนี้ย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นใครไม่รู้
อ่า อ๋อแล้วมึงใครอ๋อแฮะ <laughs> แล้วใครมาสมัครงานนะ
<laughs> กงอย่าไปสนใจมัน ผมสองคนไงกงยืนอยู่หน้ามึงเนี่ย
อ๋อสองคงอ่ะโอเค เห็นก็ไอ้นี่มาถามว่าไงก็นึกว่าไอ้นี่จะมาแล้วเอาพี่ชายมายิงยังอะไรอย่างงี้
นะครับ อ๋อ ใช่ใช่อ๋อผม
อ๋อพี่ชามังยังอ๋อโอเคเออ
อ๋อแต่มาก็สองคน อ่าแล้วล้อเลียงอัว
โอ้ย
ล้อเลียงอัวเหรอ
กงน้องผมใจเย็น
อ๋อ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 อ่าโอ
หนูโดนอากง
มัน
เค
ต่อยอ่ะ
ไม่ค่อยมีสัมมาคาราเต้กงไม่เป็นไรหรอก
คาราวะ
อ๋อค่ะ
คาราวะ
มึงอีกตัวหนึ่ง
ขาละ
กงหมัดหนักนะเนี่ย
เอาแล้ว แล้วที่เขาเอาไว้ทานี่อะไรกงคารามาย
อ่า คาราไมเนี่ยอ้าวไม่ใช่ <laughs> อ่า
ไม่คาราไม
แล้วจะเป็นกีฬากงคาราเต้อันนั้นอ่ะ
เออคาราเต้วนกลับมาคาราเต้แล้ว
เออหรือเป็นเจ้าของร้านเลยอ้วไปแล้ว
เอ้า
เอาเดี๋ยวไปไหน
กงขอโทษ
อ๋อ
อะกง
ขอโทษ
อ๋อโอเค
นั่นแหละกงพวกผมจะมาขอทำงานนะครับที่นี่ใช่
อ่าขอทำงานใช่ไหมอ่าได้ได้
เดี๋ยวโอเคก็ขายรถอากงราคามีเท่าไหร่บ้างนะครับผมเคยเห็นหน้าเพจของกงอยู่เนี่ย
ได้อ่ะ อ่ะว่าเปิดเพลงด้วยเหรอ
กูจะรู้มึงไหมล่ะกงกู
อืม
อ๋อ
เลยถามนี่ไง
อาม่าเปล่าอาม่าช่วยเปิด
เนี่ย
อ๋ออ่า
เพจได้เปล่า
คันนี้เท่าไหร่นะกง15,000ไหม
น่าจะเอามาอ้ว อ่าอ่ามึงแปลกมึงแปลก
18,000
อ๋อมึง
อ่า
แล้วคันนี้อากง
แปลกมึงแปลก
ถ้าตัวท็อกอะตัวท็อกเนี่ยตัวท็อกมาประมาณ40,000
40,000 นะ
ตีมึง
นะสี่หมื่นสี่หมื่น
ว้าว
กูไปซื้อขับแล้วคนหนึ่งอ่ะ
มีเซอร์วิก
พวกอันนี้18,000สี่คันใช่ไหม
หยอกกง
อ่ามึงแปลกอันนี้ 40,000
อาโก อันนี้ อันนี้40,000 อันเนี้ย
แต่ว่ามันมีรับประกันไง
ใช่ เซอร์วิก
คันเนี้
ทั่วขึ้นแท่นอ่ะ
ได้มีประกัน
ยเท่าไหร่20,000หรือเปล่า
อ่า24,000 24,000ล้อเลียงหาพ่อ
สองหมื่ น 24,000
โอเคกง24,000 นะโอเค
แล้วตัวเนี้ย 58,000ไหม
เอาสิ ตอนนี้59,000
ขอ 59,000
<laughs>
ทั้งหมด 119 บาท
เกือบถูกเกือบถูก
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ อ๋อพลิกเรื่องนะ
กงถามจริงนะทำไมเวลาเขาแบบเขาต้องขายของเนี่ยเขาต้องลงท้ายเลขเก้า
เอาเลย อ๋อ
199 490แบบนี้กง
มันถ้วนไม่ได้อะแบบ 50,000 เป๊ะๆ 20,000 10,000อะไรเงี้ยทำไมมันต้องแบบมีต้อง
เออ เออ ทำไมวะกงทำไมวะทำไม
หรือเข้าใจคำว่า200
เก้า
บาทมีทองไหม
อ๋อมันดูหรูอะแต่ว่าทอนบาทเดียวอะ
<laughs> อ่าเออทองบักเดียวอ่ะ
เออมันดูแบบไม่ถึง200อะไรเงี้ยพูดให้ดูเหมือนถูกแต่ก็นั่นแหละบาทเดียว
อ่า
ไอ้หน้า
เออก็
ก็ทอนไป
สัตว์อ่ะครับกงโอ้เคหยอกหยอกเก็บกงผม
บักเดียวโอ ย โอเคอยู่ที่นี่ก็มีกกสังกกอ่ะ
อืม
กก
กกสังกก
กกกก
อ่าก็
กกเหรอ
สามก๊กเหรอสามก๊ก
กก
ไม่ใช่กก
รู้จักผมเคยดูฮะ
กกการทำงานอ่ะ
อ๋อใช่
กกการ
กกการ
เหรอกง
ทำงาน
ทำงานอ่า
แล้วกก แล้ว
นี่นี่นี่เอาไปอัง
เอา คนละเล่มเลย
นะคงละเร่งเลยอ่าเอาไปอัง
เอาอื้อฮืออา
โอเคเดี๋ยวผมอ่านด้วยนะกง
อ่าเออระหว่างหรืออังหรือก็เฝ้าให้โอเดล่าอ้วไปให้ข้าวอาม่าก่อน
ทำไมอะ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวไอ้กงหมาปะเนี่ยไอ้เขาเอา
โอ้โฮ
ฮะ
มา
<chuckles>
หมา
ไม่ใช่ไอ้อ้วซื้อข้าวไว้ข้างๆอ่ะร้านข้างๆอ่ะเออ
อ๋อแต่ว่ายัง
อากงเชิญ
ไม่ได้ไปฮาม่าใช่ไหมเจ๊กงผมจะดูแลร้านอย่างดีเลยครับกง
อ่าอ่า
ค่ะบาย
อ่าฝากด้วยนะฝากด้วยฝากด้วยอ่าโอเคโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เออไม่
ดีๆนะเฝ้าร้านดี
ครับเราลืมถามด้วยว่าเราได้ค่าตัวเท่าไหร่
ไปขโมยรถ ฮะอ๋อ ค่ะอืมเดี๋ยวเขาคงกลับมาบอกแหละ
ลืม เดี๋ยวกูอ่านกฎแป๊บนึงกฎการเป็นพนักงานขายรถข้อที่หนึ่งต้องเช็ดรถลูกค้าก่อนส่ง20นาทีข้อที่สองเวลาลูกค้าที่เป็นคนแก่
อ่านว่า
มาห้ามให้เข้าร้านเด็ดขาด ข้อที่สามถ้าเจ้าของร้านกลับมาก่อนตี 3ห้ามคุยกับเขาเด็ดขาด โอ้โห
ทำไมอะเจ้าของร้านนี่ใคร
มึงไปไหนเนี่ยตกใจหมด
อากงเหรอ
อากงสิเจ้าของร้านอ่ะก่อนตี
<chuckles>
3เหรอตอนนี้กี่โมงวะไม่ เที่ยงคืน
ตอนนี้ ตอนนี้ประมาณนั้นเดี๋ยวนะดูนาฬิกา
เออ เที่ยงคืนอยู่อีกปะ
ใช่
ไปเดี๋ยว แล้วตอนนี้มีรถต้องเช็คปะ น่าจะยังไม่มีนะ
นั่นดิ เราลองดูใน list ที่กงแปะบอร์ดไว้ตรงนี้ไหม
เออเออเออเอ้ยไม่กูว่ารถข้างหน้าสองคันแน่เดี๋ยวนั่นอ่ะเดี๋ยว
อืม
มึงไปเช็คด้วยว่ามีน้ำมันเปล่า
ได้ได้ได้รถบ่มีน้ำมันแน่นอนเชื่อโอเค
โอเคโอเค เฮ้ยไหนคอมอากงมีหนังโป๊เปล่าวะดูก่อน <laughs> อากงไม่ต้องมีหื่นกามบ้างแหละหน้าอย่างมันเนี่ย ไหนไม่มีเปล่ามีน้ำมันเปล่า
มีคันหนึ่งคันหนึ่งไม่มีโอ้แล้วนั่นอะไรใครวิ่งกระโดดดองแดงดองแดงกระดอกกระแดกวิ่งหนีด้วยเอ้าเชิญร้านเปิดค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อ ร้านเปิดครับร้านเปิดครับร้านเปิดครับ
ค่ะเชิญเชิญค่ะ
เอ๊ะมันพวกคุณเป็นพนักงานหรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นพนักงานครับ
ใช่ค่ะ
ปกติเห็นอากงคนหนึ่งเขามาเฝ้า
อ๋อพอดี
อ๋อพวกผมเป็นพนักงานครับเพิ่งมาสมัครเลย
ใช่เขามาแทน
ซื้อได้ครับดูรถได้ครับดูรถได้ดูรถได้ครับดูรถได้
อืม
ค่ะได้โทรสั่งอะไรไว้ก่อนหน้านี้ไหมคะหรือไม่มี
ใช่ครับพวกขอบบางหรือว่าขอบชีสได้สั่งเลยหรือเปล่า ไม่ได้สั่ง
ไม่คนอันนั้นมันอันนั้นไม่ใช่แล้วนั่นพิซซาแหม
ไม่ใช่พิซซ่า ไงครับคุณผู้หญิงสนใจรถคันไหนครับสนใจรถคันไหนไหมครับคุณผู้หญิง
น่าจะอร่อยเลย เออเธออยากได้รถคันไหนอะ
อ่า
รถ
เอาคันนี้ได้ปะ
คันนี้ราคาอยู่ที่ 24,000ครับ24,000
ค่ะ 24,000 ใช่
24,000ครับนั่งได้สองคน
แต่ตัวนี้ขายดีนะคะค่อนข้างหายากแต่ราคาค่อนข้างแรงนิดหนึ่ง
ใช่ เป็นมิตรเลยครับเป็นมิตรเลย
59,000
59,000แต่ว่าถ้างบน้อยๆเนี่ยผมว่าลองไปตัว
ใช่
standard ก่อนได้ครับผมมันก็นั่งได้สองที่นั่งแล้วก็ข้างหลังเนี่ยสามารถใส่กล่องได้ครับเผื่อเอาไปขับ
ใช่สอง
Grab ขับไรเดอร์ได้หมดเลยครับหรือว่าขนของได้
ใช่แบบ เวลาจะไปกับแฟนก็เอากล่องออกแล้วก็อุ้มแฟนมาใส่แทนแล้วก็ไป
ใช่ครับอุ้มเขาพี่ตีนครับพี่ตีน
<chuckles> อ๋อเดินขึ้นมาเองได้
สนใจไหมสนใจไหมครับสนใจไหมครับ
ค่ะ
อืมแป๊บนึงนะครับเออจะเอาสีอะไร
เขาว่าสีดำก็สวยนะเธอสีเหมือนอนาคตเราดี
อ๋อดำมืดนะมืดมนเลย
ฮะ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเซ็นสัญญาเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมเราไปเช็คให้
<chuckles> โอเคไหมคะสีดำใช่ไหมคะ
สีดำไหมเนาะคุณผู้หญิงเนาะ สีดำเนาะ
ค่ะค่ะ
โอเคแล้วคุณพอใจไหมสีดำอ่ะ
ค่ะ
ครับครับ
โอเคไม่เซ็นสัญญาเลยเดี๋ยวกูเอารถไปซ่อมให้
ได้เดี๋ยวค้นเอกสารลุงแป๊บหนึ่งเอ๊ยอากง
เดี๋ยว ผมเอารถไปเช็คให้นะคุณ
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
24,000ครับ24,000โอเคกูหิ้วเลยกูหิ้วรถเลยฟึบ
จ่ายตรงนี้นะคะ
ปึ๊บ ช่วงล่างดีโชคดีล้อยางไม่แตก ฉีดน้ำมัน โอเคน้ำมันไม่รั่ว โอเค24,000เติมน้ำมันไปให้นิดหน่อยแล้วกันเอาแบบพอขับได้สักนิดเอ๊บสักนิดเอ๊บโอเค
นี่นะครับ24,000
ค่ะ สักครู่นะคะมาทางนี้ก่อนก็ได้ค่ะ มาไหนพี่เป็นไง
นี่เรียบร้อยเช็คเรียบร้อยช่วงล่างอะไรแน่นทุกอย่าง เนี่ยคุณช่วงล่างแน่นครับผมก็ขอขับรถอย่างปลอดภัยนะครับผมโชคดีครับ
โอเค คุณกุญแจคุณกุญแจต้องจำเป็นไหมเนี่ย
อ๋อไม่มันเป็นอันนี้โอ้โหวันนอกจัดกุญแจเขามีอันนี้แล้วครับรีโมทครับโอ้โหเธอ
ไม่ อ๋อแบบอันนี้เนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่เราพี่น้อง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 โอเค
อ๋อไม่ใช่ พี่น้องกันเดิมอ่ะเดินปลอดภัยครับ
ขับรถดีๆนะคะอย่าชนนะมือใหม่สอบใบขับขี่ด้วยนะคะ
เออว่ามีแบบขี่ปะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรหรอกเรามีหน้าที่ขายไว้ไม่ได้มีหน้าที่ถามไป
ให้ซื้อรถ อา
หุยได้ขับแป๊บเดียวอะขายได้คันหนึ่งไงไหม
24,000 ไปแล้ว
กูว่าวันนี้เราได้แน่24,000อะเหลืออีกกี่คันน่ะหนึ่งสองสาม
1 2 3 4 5 6 7
ห้า อ่ะตรงๆนะถ้าเป็นกูนะกูก็ไม่ซื้อสองคันนี้หรอกไอ้เหี้ยแม่งโคตรโกงกินราคา
แพงมากต้องมีคนมาซื้อบ้างแล้วเปล่าคืนนี้
เอออยากเอ้ย
ให้หนูไปเรียกหน้าร้านไหมผู้ชายน่าจะเข้าอยู่แล้วชุดวันนี้
เออเรียก แหม
<chuckles> อ๋อๆเดี๋ยวๆ
เอาอุ้ย <coughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยผู้ชายมาแล้วอ่ะผู้ชายมามึงผู้ชายมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับ อันยองอันยอง
อ่ะครับ อ่าคนนิจิวะครับคนนิจิวะ
คนนี้จะว่าไอสัตว์คนละภาษาเลย
อ๋ออ๋อครับ
เออสนใจรถคันไหนไหมครับผมพวกผมมีรถให้เลือกถึงสองรุ่นเลยนะครับเป็นรถสี่ล้ออันนี้คือไม่มีคว่ำครับแล้วก็
อ๋อ
สามารถขนของอะไรได้แบบสมรรถนะดีมากอย่าฮะ แล้วก็แต่ฝั่งนี้เนี่ยสำหรับสายสปอร์ตขับเฟี้ยวๆในเมืองพวกสาวเท่ๆโกโก้อะไรเงี้ยครับ
โอ้ อือหือ ขับแล้วสาวมองปะครับ
โอ้โหสาวก็โดดเกาะหลังเลยครับผมบอกแค่นี้แหละ
โอ้โหก็ต้องก่อนหลังเลยเหรอ
ใช่ครับแต่ถ้ายิ่งเอาสีแดงหรือสีดำนะผมบอกเลยแดงแรงฤทธิ์ดำทำมึน
ช้ามาก
เป็นผมโอ้โหผมก็ซื้อไปแล้วคันหนึ่งอ่ะคันสีชมพู
อันนี้
แล้วแบบมีรถคันไหนแบบแพงสุดในร้านปะ
อยู่กลางคืนสว่างอะนะอันนี้เหรอ
แพงสุดก็น่าจะเป็น
โอ้แพงสุดในร้าน
2คันนี้ครับคันนี้ 30,000ครับแล้วก็คันนี้
อ๋อ 40,000 40,000ถูกละ40,000อันนี้ 40,000
59,000 40,000 กับ 59,000ครับ สนใจคันไหนครับ
อ่าเอาคันไหนดี
แต่ว่าผมบอกเลยนะว่าราคาจะแพงกว่าตัวนู้นประมาณเท่าหนึ่งแต่ว่าคุณได้ประกันเนี่ย10 ปี ล้อรั่วยางแตกโช้คหักสเปรย์หลุดสีลอกมาได้หมดเลย10
โอ้
ปีคุณเปลี่ยนหมด
แล้วถ้ารถหักครึ่งอะครับ
ก็10 ถ้า10 ปีก็ได้ครับ
โอ้โหได้เลยเหรอ
จริงๆจริงๆจริงๆสนใจไหมครับ
งั้นผมซื้อเลยคันเนี้ย
โอเคไปหาคุณผู้หญิงนะครับเดี๋ยวเซ็นประกันเรียบร้อยจ่ายตังค์
ค่ะตามมาค่ะ
คันนี้นะครับเสร็จกูโดนกูป้ายยาหลอกอีกตัวหนึ่ง
แก เดี๋ยวเราออก100
โหยเฮียหน้าเฮีย้
โอ
ออก100โอเคล้อดีทุกอย่างดีแฮนดี
โอเค
โอเคน้ำมันไม่เสีย โอเคผ่านเติมน้ำมันให้เยอะๆหน่อยคันนี้เพราะว่าเขาซื้อของแพงที่สุดแหมเหมือนลูกค้า VIP อ่ะซื้อทีกูนึกว่าเหมาร้าน ไปสวย โอเค รถเสร็จแล้วเด้
ตามทางนี้ค่ะอ้อนี่ไงพอดีเลยมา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 
อ มาครับมาครับผมมาครับ อะไรอันกดก่อน
ว้าว
โอเค นี่ครับเป็นรถผมเช็ดให้เช็คเรียบร้อยครับ
เช็คเช็คทุกอย่าง
แล้วก็น้ำมันเต็มถัง ก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับ
ผมอยากรู้อ่ะผมว่าถามอย่างหนึ่งได้ปะ
ได้ครับ
ถ้ารถผมโดนขโมยล้อผมสามารถมาเบิกประกันได้ปะ
โอ้ยไม่ได้ครับถ้าอยากได้คุณต้องจับหัวขโมยมาให้ได้ด้วยผมจะให้เบิก
อ๋อ
ต้องมีหลักฐานครับใช่
ครับ
กรณีรถเกิด แบบบุบยุบภายในปีที่กำหนดในใบประกันก็ยังพอได้ค่ะแต่ถ้าโดนขโมยอันนี้
ใช่
ไม่น่า
คือยังไงก็ได้
ไม่น่าได้
อ๋อ
คุณจะเอารถไปตกเหวสมมติล้อคุณหลุดถ้าคุณหยิบล้อมาด้วยผมซ่อมให้ ถ้ารถคุณขาดท่อนคุณต้องเอาทั้งสองท่อนมาให้ผมผมซ่อมให้
อา ใช่
ใช่ครับต้องแบบนั้นเท่านั้นทุกอย่างต้องอยู่ครบแฮนด์หลุดแฮนด์ต้องเอากลับมาให้ผมนั่นแหละครับ
อ๋อ
ถ้ามีอะไรหายไปอย่างหนึ่งซึ่งเราซ่อมให้ไม่ได้อะใช่
หายอะครับ
อะไรนะครับ
ถ้ามันหายผมเบิกใหม่ไม่ได้เหรอ
โอ้ยถ้าเบิกต้องเสียตังค์เพิ่มครับแต่ถ้า
ใช่ค่ะ
สมมุติคุณทำตกคลองรถตกคลองฉลามกัดคุณต้องไปหยิบจากปากในปากฉลามมา
อ๋อ อันนั้นผมน่าจะตายก่อนนะครับ
แนะนำแนะนำซื้ออะไหล่ไปซ่อมที่ร้านน่าจะไอ้นี่กว่าไหมถูกกว่า
อ๋อ ใช่ใช่ไม่แต่ว่าประกัน10
เออ
ปีไงถ้าคุณอาจจะไม่เกิดอุบัติเหตุแรงขนาดนั้นก็ได้ครับผมอย่าคิดมาก
โอเคครับ
นะนั่นแหละครับขับขี่ปลอดภัยครับ
ขับรถดีๆนะไม่ใช่ขับออกไปแล้วชนเลย
ครับ
เดี๋ยวให้ผู้หญิงขับ
เธอขับเป็นใช่ไหมเธอ
กูว่าในนานนี้แหละได้ใช้แล้วประกันเนี่ย
<chuckles> ใช่ไหม โอเค
ไม่ต้องรอ10 ปีแหละกูว่า10 วันก็น่าจะมาแล้วรุ่นนี้
<chuckles> ค่ะผู้หญิงไปปุ๊บขำเลยนะ
โอ้โหไม่แต่วันนี้ตัวท็อปเราขายออก2ตัวนะตอนนี้ 59,000กับ 24,000
หือ 59,000 24,000เนี่ยอยู่ในกระเป๋า
ก็เกือบแสนแล้วนะเกือบแสนแล้วนะ โหกงแม่งดีใจจัดแต่กูบอกเลยมาไปเรียกแขกร้านอีกดิ
ว้าว อย่าเรียกแขกนะ
ขอแบบเศรษฐีรวยๆแบบมาเหมา10 คันอะไอ้เหี้ย
ค่ะขายรถค่ะอุ๊ยเหมือนหนูเห็นพี่ตะโกนคำเดียวนู่น
อ้าวนั่นผัวเมียคู่นั้นนี่
รถพังแล้วมั้งน่ะจอดอยู่ตรงนั้นไม่หรอก
ไม่รู้
ค่ะเข้าร้านไหมคะมาค่ะนี่ค่ะทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรคะฮะอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณป้าคุณป้า
อ้ออย่าเพิ่งค่ะอาค่ะอะไร
ต่อยเลยฟังก่อนสิ
ไอ้
ไม้มึงอ่านกฎยัง
ยัง
นี่ไงกฎข้อที่2ห้ามลูกค้าที่เป็นคนแก่เข้าร้านเด็ดขาด เอ้ย
ไอ้อะไร
กูตบวิกหลุดเลย ไม่ครับ
อ้อ
มาทำอะไรครับต้องรับอะไรดีครับ
มาซื้อรถไงมาซื้อรถ
นี่ครับรถข้างนอกก็มีครับเป็นโมเดลครับใช่ดูได้ครับข้างนอกคุณยายคุณตาดูได้ครับ
ไม่ได้มาดูมาซื้อ
นี่ครับ มาซื้อเลยเหรอไหนคุณตามีตังค์เปล่า
มีตังค์หรอ
เอาแบบนี้คุณตาอ่ะคุณตาคุณ
ไม่ค่ะ
ตาดูจากข้างนอกดีกว่าตอนนี้ข้างในผมมีกุญแจไว้เปิดไม่ได้
กับ อา ใช่แบบอยากได้คันไหนคะเดี๋ยวพวกหนู
ไอ้ก็
ทำไมเมื่อกี้แก่นี่เข้าได้
เข้าไปเช็กให้
อ๋อมันเป็นเซ็นเซอร์ครับใช่แล้วผมก็ล็อกได้แหละผมเข้าไม่ได้ด้วยเห็นไหมเข้าไม่ได้ด้วย
ไม่เมื่อกี้เผลอเดินเข้าไปค่ะ ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวเปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้
ไม่ได้แล้วค่ะ อย่าปลดล็อกสิคะไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับมันเข้าไม่ได้ครับจริงๆจริงๆเชื่อผมสิ นั่นแหละครับสนใจรถคันไหนครับดูได้นะฝั่
เอางี้ค่ะถ้าสองคนอยากเข้าใช่ไหมคะกลับไปย้อนวัยให้แบบว่าหน้าเต่งตึงฉีด
งซ้าย
Botox มาก็ได้ค่ะได้เข้าแน่นอน
ใช่ครับต้องครับร้านนี้เขา
ไอ้ต้อง
มีกฎห้ามให้คนแก่เข้าผมขอโทษด้วยขอโทษจริงๆครับผมไม่ได้บูลลี่นะ
โอ้ยอย่างเหม็นเลยนะพ่อหนุ่มอย่างเหม็นเลย
ใช่ไหม สรุปต้องไปกันอย่างนี้พวกเราต้องกลับแล้วใช่ไหม
ก็กำดีเราพ่อมาลิมิตหรอ
ค่ะ
โอเคกลับดีกว่า
<laughs> เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
กลับแปลกๆนะ เออไม่คิดไปเองคิดไปเองพี่เราแค่
ไอ้ไม้แปลกๆคิดไปเอง
หลอนไม่ก่อนมา
ดึกเกินตอนนี้ก็
นี่ไงก่อนมาอาใช่ไหม
ตี 2แล้วอะมันตี 2แล้วเนี่ย
ก่อนมาเราไอ้นี่ไงเราแบบมึนๆอา เฮ้ยไม่น่ามีแล้วมั้ง
เนี่ยเดี๋ยวเราน่าจะ เปิดร้านไว้ก็ได้เผื่อมีลูกค้าอีกแต่ตี 2กวนไม่น่าจะมีใครมาซื้อเลยนะ
โอ้กงมา
อ้าวกงสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างปิกปิกลงลกกองปิกลงลกกอง
กงมากงกงมากงมากงมา ปิดเลยเหรอ
ปิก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 
โอ้ยกงเป็นไงบ้างเมียกงได้กินข้าวยัง
เดเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวแล้ว วันนี้พวกผมสองคนขายนี่ได้เกือบแสนอ่ะกงเนี่ยรถตัวท็อป1คันแล้วก็ตัวนั้น 1
อ่า
ประมาณ 83,000กง
คันอ่ะ ใช่ใช่กงโคตรเยอะอะ
วันนี้
83,000เลยเหรอ
รวยอ่ะ
ใช
โอ
รวยอ่ะ
้
่
นั่นแหละเดี๋ยวผมก็
อ่ะ
แล้วก็
น่าจะกลับบ้านแล้วกง
อันนี้คืนประกันนะคะแล้วก็อันนี้คืน
อ่ะอืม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 
ใบเซ็นสัญญาแต่ละอัน
อ่าเก็บไว้เก็บไว้
แล้วกงจะปิดประตูทำไมผมอยากกลับบ้านกันแล้วเนี่ย
นั่น
ตอนนี้กี่โมง
ตี 2กว่า
ตี 2:47ค่ะกง
47
กฎข้อที่สามเขียนว่า
ตกข้อที่3อะไรนะ
ถ้าเจ้าของร้านกลับมาก่อนตี 3ห้าม
ห้างลายห้างลายสุกล้อ
โกง <laughs> ไอ้ไม้
ห้างลาย
ไอ้ไม้
อะไรเนาะ
ไอ้เหี้ยไม้ไอ้เหี้ยไม้เปิดประตูไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้
อะไรอะไรอะไรไปไหน
หนีดิกงอ้า ไอ้ไม้
<laughs>
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ขึ้นรถไปขึ้นรถ
พี่มา
รีบไปไหนรีบไป
มาขึ้นรถไป
ไป
ไหนมากับอ้วกกอง
กงอย่ากงกงกงมีตัง
ไอ้เหี้ยกงตาม
กง
กงตามปึ๊บกูเหินกูเหินฟุบกูซิกแซกกูซิกแซกกูซิกแซกปั๊บปั๊บปั๊บกงไม่โคตรน่ากลัวเลยเชี่ย
น่ากลัวมากอย่ามองหน้ากง พี่อย่ามองหน้ากงนะ ช็อกแน่โอ้โฮระวังกงมาดักหน้านะพี่ใจเย็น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 นะค่อยๆขับ
โอ้โอ้ไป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  เข้าซอยซอยเข้าซอยไอ้ชิบหาย
ค่อยๆ โอ้ตันตันตันพี่เอ๊ยคุ้นๆ
ถอย ถอยถอยหลังถอยหลังฮึบฮึบฮึบ
ไม่มีไม่มีไม่มีกงกงกง
เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมเธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม